ก่อนข่าวสำคัญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาลาบวชนะครับที่วัดเทสธรรมนาวาเพื่อเป็นการอุทิศกุศลในบิดาตลอดจนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานั่นเองครับ โดยที่วัดเทสธรรมนาวาหรือวัดท้าไส้อำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงานายสุพจน์รอดเรื่องณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้เข้าพิธีอุปสมบทโดยมีพระเทพปัญญาโมลีเจ้าคณะเจ้าวัดวัดประชุมอยู่ที่เจ้าพระอารามหลวงนะครับพระวิมลวชิราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดพังงา รวมเป็นประธานโกนพุ่มนาคมีพระประสาทสั้นสู้พลเจ้าคณะจังหวัดพังงาระนองควายธรรมยุทธ์นะครับเป็นพระอุปัชฌาย์พร้อมด้วยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพังงารองผู้ว่าราชการจังหวัดญาติข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้มีเกียรติประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากซึ่งการอุปสมบทในคราวนี้นะครับ กับเพื่ออุทิศส่วนกุศลในบิดาตลอดจนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาภายหลังพิธีอุปสมบทเสร็จสิ้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้รับฉายานะครับสุปัตโทแปลว่าผู้เจริญแล้วครับ
ในขณะที่มีพิธีแห่นาครอบพระอุโบสถซ้ำรอบนะคะก่อนที่เจ้านาคจะเข้าสู่พิธีอุปสมบทในโบสถ์เนี่ยค่ะก็จะมีการโปรยทานเหมือนที่เราเห็นค่ะก็ตามประเพณีและโดยทางเจ้าภาพค่ะได้จัดเรียนโปรยทานเอาไว้นัดเนียนแมทค่ะ
อืม
และนว่าโปรยกันเนื่อยเลยทีเดียวนะคะในขณะที่ว่าแขกที่มารวมงานนี่เขามีกลเม็ดแล้วนะก็มีการตะโกนว่าซ้ายมังที่ขวามังข้างล่างไม่ได้ที่ข้อพนันแหละค่ะทีดีก็จนเลือกขั้นสุดท้ายเจ้านาก็โปรยกันไปทั้งแมทขั้นนั้นเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เหมือนที่บอกค่ะคนที่มารับเรียนโปรยทานเขามีเทคนิคนะบางคนเขาก็ใช้อะไรมวกรับกับมือมังมวกมังบางคนกลางร้อมไปเลยนะคะ
ข้อเลยนะ อืม <laughs> เออนู่นเห็นไหมไอ้เหงาะล้อมเลยนะครับ
พอ นั่นแหละพอง่ายร้อมมานี่ได้เปรียบทันทีได้ไปเยอะว่าเพื่อนนั่นแหละค่ะ สำหรับการโปรยทานของเจ้านาก่อนที่จะเข้าสู่พิธีอุปสมบทค่ะเขาเปรียบเป็นการแสดงว่านาคเนี่ยได้สละสมบัติทุกอย่างแล้วเพื่อดำเนินชีวิตตามแบบอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและการเป็นการสอนให้คนเนี่ยรู้จักการเสียสละโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นและก็มีความเชื่อกันว่าตั้งที่นาคโปรยเนี่ยค่ะเป็นตั้งบริสุทธิ์สะอาดและก็เป็นการโปรยพ้นบุญที่บวชให้กับผู้ที่มาร่วมงานค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเรียนโปรยทานเนี่ยเขาก็ไม่นิยมเอาไปใช้ไม่จ่ายกันนะเชื่อกันว่าถ้ามีติดบ้านติดตัวได้เป็นเนี่ยค่ะจะมีความเจริญรุ่งเรืองทำมาหากินขึ้นค้าขายร่ำรวยนะคะ
อืม อืม
ก็เก็บเอาไว้ใครที่ว่ากลางรมไปกันในได้นัดเนี่ยแล้วนะเห็นจากภาพแล้วนะ
เคยไปเก็บไหม
เคยแต่เก็บที่พลัดนะเอาไม่ทันเขา
<laughs>
<laughs> นะคะเอามาถึง